เชลซีเป็นแชมป์สโมสรโลกจากนักรักบี้ หลายคนอาจจะงงสิครับว่าอดีตนักรักบี้เกี่ยวอะไรกับการคว้าแชมป์สโมสรโลกของเชลซี นี่คือวิลลี่ไอซ่าครับ อดีตแชมป์รักบี้ลีกกับวีแกนวอริเออร์ถูกเชลซีดึงตัวมาทำงานเบื้องหลังกับทีมชุดใหญ่ในตำแหน่งที่มีชื่อว่า Player Support and Development Officer ตอนแรกครับแฟนบอลต่างก็ขำว่า <laughs> เอานักรักบี้มาช่วยงานฟุตบอลมันจะได้อะไร วิลลี่ไอซ่าไม่ใช่โค้ชไม่ใช่ทีมแพทย์ แต่เป็นคนที่คอยดูแลเรื่องในใจของนักเตะครับไอซ่าเป็นนักกีฬาที่ขึ้นชื่อเรื่องวินัยความเสียสละ และการสร้างวัฒนธรรมทีม เขาถูกเรียกว่า cultural architect คือคนที่ทำให้ห้องแต่งตัวในแข็งแรงโดยไม่ต้องพูดเยอะ เขาเป็นคนที่รู้จักวัฒนธรรมในกีฬา และรู้วิธีกระตุ้นนักกีฬาและปลุกใจนักเตะ และปลูกฝังวัฒนธรรมของผู้ชนะ และเสริมภาวะความเป็นผู้นำให้กับทีม เชลซีเต็มไปด้วยนักเตะดาวรุ่ง โค้ชใหม่ระบบใหม่ แต่สิ่งที่ยังขาดคือความเข้าใจซึ่งกันและกัน และวิลลี่ไอซ่าคือคนที่เข้ามาช่วยในเรื่องนั้น เขาไม่ได้มาเปลี่ยนเทคนิค แต่เขาเปลี่ยนบรรยากาศในทีม นักเตะเริ่มกล้าคุยกันและกล้าเปิดใจกันมากขึ้นทำให้โค้ชมาริก้าเองก็พูดว่า เราค้นพบสิ่งที่ทีมขาดนั่นคือความเข้าใจ และนั่นอาจจะเป็นรากฐานสำคัญที่พาเชลซีเอาชนะ PSG คว้าแชมป์สโมสรโลกได้สำเร็จ ทั้งๆที่ก่อนเกมทั้งโลกมองว่าพวกเขาเป็นรองปารีสเพราะฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ต้องมีทั้งเทคนิคในสนามและวัฒนธรรมในห้องแต่งตัวครับนั่นคือเหตุผลที่ทำไมเชลซีถึงดึงอดีตนักรักบี้คนนี้มาช่วยทีม